นี่คือโน้ต เอส อี โอ สำหรับวิดีโอ YouTube ที่เกี่ยวกับการรีวิว บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งออกแบบมาให้ครอบคลุมรายละเอียดต่างๆ พร้อมเชิญชวนผู้ชมให้ติดตามช่อง Redline Auto ในตอนท้าย บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานระดับหรูที่ผสานเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวการออกแบบภายนอกของรุ่นใหม่นี้เน้นความล้ำสมัยพร้อมเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่พร้อมกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มทั้งความปลอดภัยและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ สำหรับภายในห้องโดยสาร บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมวัสดุระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่งพร้อมระบบระบายอากาศและนวดระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Bowers and Wilkins ให้คุณภาพเสียงระดับ High-End และมีระบบปรับอากาศแยกอิสระถึง สี่ โซนทำให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในส่วนของขุมพลัง บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series ใหม่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ไมลอ ไฮบริด และปลั๊กอินไฮบริด โดยรุ่นท็อปมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด เทอร์โบคู่ที่ให้กำลังสูงถึงกว่า ห้าร้อย แรงม้า ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ X-Drive ทำให้การเร่งแซงและเข้าโค้งมีความมั่นใจและนุ่มนวล ระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับอัตโนมัติช่วยให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงความหรูหราและเงียบสงบในทุกเส้นทาง ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series ปี สองพันยี่สิบห้า ครบครันทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับสูง ซึ่งเหมาะสำหรับการขับทางไกลหรือในเมืองใหญ่ที่มีการจราจรหนาแน่น หากคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานหรูที่ให้ความสมดุลทั้งความแรง ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series ปี สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าคุณชอบเนื้อหาการรีวิวรถยนต์แบบจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย Redline Auto คือช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์หลากหลายประเภท ทั้งรถสปอร์ต รถหรู รถครอบครัวไปจนถึงการทดสอบสมรรถนะและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ เราเน้นการให้ข้อมูลอย่าง